นำชุดตรวจมาตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องที่อุณหภูมิ 15-30 องศาก่อนใช้งาน ภายในชุดตรวจจะประกอบไปด้วยชุดตรวจผล น้ำยา หลอดใส่ตัวอย่าง ตัวเก็บน้ำลาย ในการเก็บตัวอย่าง ประกอบไปด้วยหลอดและกรวยที่ใช้เก็บตัวอย่างน้ำลาย ทำการบ้วนน้ำลายลงหลอดเก็บตัวอย่าง ปริมาณของน้ำลายที่ต้องการจะต้องเป็น1/4ของหลอด ประมาณ 30 ml ขั้นตอนในการตรวจ นำหลอดเก็บตัวอย่างน้ำลายไปตั้งไว้บนโต๊ะ หรือจุดที่ต้องการตรวจผล จากนั้นเทน้ำยาทั้งหมดลงในหลอดเก็บตัวอย่าง นำกรวยออกและปิดหลอดด้วยฝาปิด เขย่าหลอดที่เก็บตัวอย่างประมาณ 3 ครั้งอย่างแรง แล้วบีบน้ำยา 10 ครั้งเพื่อผสมน้ำลายที่ใช้ในการทดสอบ ขั้นตอนในการตรวจ 1. เปิดซองและนำอุปกรณ์ทดสอบออกมา เปิดแล้วต้องใช้ชุดทดสอบทันที ทำเครื่องหมายตัวทดสอบด้วยบัตรประจำตัวผู้ป่วย เพื่อไม่ให้เกิดการสับสน 2. คว่ำหลอดเก็บตัวอย่างแล้วหยด 3 หยดช้าๆ ประมาณ 100 UL ลงในรูตัวอย่างในแผ่นการ์ดทดสอบ 3. อ่านผลในช่วงเวลาที่ 15-20 นาทีหลังหยด หมายเหตุ ผลหลังจาก 20 นาทีอาจเกิดความไม่ถูกต้อง วิธีการอ่านผลและแปลผลทดสอบ ผลบวก ติดเชื้อโควิด-19 ปรากฏแถบสีแดงทั้งที่แถบทดสอบ T และแถบควบคุม C เท่ากับติดเชื้อ ผลลบ ไม่ติดเชื้อโควิด-19 ปรากฏเฉพาะแถบควบคุม C ผลที่ใช้งานไม่ได้ ไม่ปรากฏแถบอะไรเลย ชุดตรวจอาจมีปัญหา แนะนำให้ทำการทดลองซ้ำอีกครั้ง
ขั้นตอนการทิ้งขยะติดเชื้ออย่างถูกวิธี 1. ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ 70-75% เพื่อฆ่าเชื้อชุดทดสอบที่ใช้งานแล้ว 2. นำอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจผลทั้งหมดลงในถุงขยะที่มีให้ ปิดให้มิดชิดก่อนทิ้งขยะตามขั้นตอนการทิ้งขยะติดเชื้ออย่างถูกวิธี คำจำกัดความ 1. การทดสอบจำกัดเฉพาะการตรวจหาแอนติเจนไวรัสซาร์โควี-2 เชิงคุณภาพของตัวอย่างน้ำลาย การทดสอบนี้อาจไม่สามารถระบุความเข้มข้นที่แน่นอนของแอนติเจนไวรัสซาร์โควี-2 ได้แน่นอน 2. การเก็บตัวอย่างอย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญมาก หากไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนนี้อาจได้ผลลัพธ์ที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากการเก็บตัวอย่างที่ไม่เหมาะสม 3. หากระดับแอนติเจนในตัวอย่างต่ำกว่าขีดจำกัด การตรวจจับของการทดสอบอาจมีผลการทดสอบเป็นลบ 4. ผลการทดสอบเป็นลบ ไม่สามารถแยกการติดเชื้อไวรัสที่ไม่ใช่ซาร์โควี-2 ที่อาจเกิดขึ้นได้ หากสงสัยว่าเป็นโรคซาร์โควี-2 ผลลัพธ์เชิงลบที่ได้ควรได้รับการยืนยันจากการวินิจฉัยระดับโมเลกุล RT-PCR 4. ผลการทดสอบเป็นลบไม่สามารถแยกการติดเชื้อไวรัสที่ไม่ใช่ซาร์โควี-2 ที่อาจเกิดขึ้นได้ หากสงสัยว่าเป็นโรคซาร์โควี-2 ผลลัพธ์เชิงลบที่ได้ควรได้รับการยืนยันโดยการวินิจฉัยระดับโมเลกุล RT-PCR 4. ผลการทดสอบเป็นลบไม่สามารถแยกการติดเชื้อไวรัสที่ไม่ใช่ซาร์โควี-2 ที่อาจเกิดขึ้นได้ หากสงสัยว่าเป็นโรคซาร์โควี-2 ผลลัพธ์เชิงลบที่ได้ควรได้รับการยืนยันโดยการวินิจฉัยระดับโมเลกุล RT-PCR 5. ผลการทดสอบในเชิงบวกไม่สามารถแยกการติดเชื้อร่วมกันกับเชื้อโรคอื่นได้ 6. โมโนโคลนอลแอนติบอดีอาจไม่สามารถตรวจสอบหาไวรัสซาร์โควี-2 ได้ โดยมีการเปลี่ยนแปลงของกรดอะมิโนเล็กน้อยในโมเลกุลของแอนติเจนเป้าหมายด้วยความไวที่ต่ำกว่า 7. ชุดทดสอบแอนติเจนซาร์โควี-2 อย่างรวดเร็ว สามารถตรวจจับสารซาร์โควี-2 ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตได้ การทดสอบแอนติเจนซาร์โควี-2 อย่างรวดเร็วที่ตรวจจับประสิทธิภาพของซาร์โควี-2 ได้อย่างรวดเร็วนั้น ขึ้นอยู่กับโหลดของแอนติเจน และอาจไม่เกี่ยวข้องกับวิธีการวินิจฉัยอื่น ๆ ที่ทำกับตัวอย่างเดียวกัน 8. คำแนะนำของความเสถียรของตัวอย่าง จากข้อมูลของการทดสอบไข้หวัดใหญ่ ประสิทธิภาพของซาร์โควี-2 อาจแตกต่างกันไป 9. ผู้ใช้ควรทดสอบตัวอย่างโดยเร็วที่สุดหลังจากเก็บตัวอย่าง และภายใน 2 ชั่วโมงหลังจากเก็บตัวอย่าง